ธรรมบรรณาการเรื่องตายแล้วอยู่นี่เอง ตายแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันนั้นได้มีการศึกษาค้นคว้ากันเป็นเวลายาวนานแต่ก็ยังหาข้อยุติลงไปไม่ได้สักที ชาวฮินดูเป็นชนชาติหนึ่งซึ่งทำคุณประโยชน์ให้แก่โลกมากมายที่ได้ค้นคว้าในเรื่องการตายการเกิดค้นคว้าไปก็เถียงกันไปหาจุดจบไม่ได้อีกเช่นกัน พระภิกษุที่ท่านเจริญกรรมฐานเพ่งดูวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์ซึ่งเรียกว่าบริกรรมจัดเป็นปริกรรมนิมิต เพ่งจนวัตถุนั้นติดตาหลับตาก็เห็นจัดเป็นอุคหนิมิตได้กระทำกันมานับพันพันปีจนได้ฌานต่างๆมีอิทธิฤทธิ์รู้เกิดรู้ดับท่านอาจทราบว่าตายแล้วเราจะไปที่ไหนกันแต่ท่านเหล่านั้นก็มิได้นำมาบอกเล่าให้เราฟังแต่อย่างใด เรื่องราวภายหลังการตายจึงมืดมนมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ยากที่จะชี้ชัดลงไปได้ว่าตายแล้วไปอยู่ที่นั่นไปอยู่ที่นี่ได้การถ่ายทอดความรู้ทางศาสนานั้น ท่านเน้นหนักไปในทางดับทุกข์ชี้เห็นการเกิดแห่งทุกข์เป็นส่วนใหญ่ เรื่องภูตผีปีศาจมีจริงหรือไม่หรือตายแล้วไปไหนก็ดูคลุมเครืออยู่ แม้ในหนังสือไตรภูมิกถาที่เรียกว่าไตรภูมิพระร่วงได้อธิบายเรื่องนรกสวรรค์ไว้อย่างละเอียดก็ไม่มีใครตามไปดูได้เหมือนคนโบราณซ่อนเงื่อนเป็นปริศนาอะไรไว้ในนั้นจึงดูชอบกลอยู่ เราเคยได้ยินได้ฟังเรื่องคนที่ตายแล้วฟื้นไปเห็นนรกสวรรค์ไปโน่นมานี่นั่นก็ยังไม่แน่ใจนักเพราะคนพวกนี้ไข้ขึ้นสูง ส่วนคนที่บอกว่าระลึกชาติได้นั้นก็เช่นกันเป็นแต่จำเรื่องราวได้มิได้เห็นที่มาที่ไปแต่อย่างใดนี่ก็ยังไม่แน่ใจอีกเหมือนกัน ในสมัยโบราณมีคนเห็นผีในลักษณะต่างๆปรากฏว่าในสมัยนั้นมีผีมาจุนจ้านมากจนปรากฏว่าคนกับผีเข้าตะลุมบอลต่อสู้กัน และสามารถผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนจับผีได้ยัดลงหม้อถ่วงน้ำอะไรในทำนองนี้ นั่นเป็นเรื่องของอดีตเรื่องทำนองนี้ในปัจจุบันไม่มีเห็นแล้ว หลวงตาพุธกับข้าพเจ้ารู้จักกันท่านบวชตอนแก่ท่านก็อยากรู้เหมือนกันว่าตายแล้วไปไหนท่านจึงได้ค้นคว้าตั้งแต่บวชในพรรษาแรก ท่านเคยพูดว่าหากค้นพบเรื่องนี้แล้ว ครั้นจะนำมาบอกเล่าให้ใครฟังนั้นในพระวินัยก็ห้ามไว้ถือว่าเป็นอาบัติ เมื่อมาติดอยู่ที่ข้อห้ามเรื่องที่ดำมืดมาแต่อดีตมันก็จะกระจ่างออกมาไม่ได้ หลวงตาพุธต้องการความจริงแม้จะมีข้อห้ามดังนี้ท่านก็ยอมจะต้องค้นคว้าเรื่องตายแล้วไปไหนให้พบให้ได้ หากพบแล้วจะนำมาบอกเล่าแก่ประชาชนต่อไป คือจะกระทำในลักษณะเสียสัตย์เพื่อชาติกันละ โดยท่านจะยอมให้ปรับอาบัติจะเอาความจริงมาเผยต่อสาธารณชนให้ได้ เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้ากับหลวงตาพุธจึงได้ร่วมกันค้นคว้าขึ้นในวันนั้น คิดว่าหากยังไม่พบความจริงเราจะไม่เลิกค้นคว้ากันหนึ่งปีผ่านไปแล้วเงียบยังไม่มีวี่แววว่าจะพบว่าตายแล้วไปไหน เมื่อเราคุยกันถึงเรื่องนี้หลวงตาพุธก็ส่ายหัวงอกแงกเหมือนจะรอคอยว่าให้ท่านมรณภาพเสียก่อน ถ้าเป็นอย่างไรแล้วจะนำมาเล่าให้ฟังครั้นจะทำอย่างนี้ก็ทำไม่ได้อีก น่ากลัวตายแล้วสูญว่า หลวงตาพุธพูดแล้วก็ยกถ้วยน้ำชาขึ้นฉันข้าพเจ้าเอามือลูบที่หน้าแข้งพลางนึกในใจว่า ถ้าตายแล้วสูญทำไมในนิทานชาดกได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าไปเกิดในภพในชาติต่างๆไว้มากมายหลายภพหลายชาติ เมื่อหลวงตาพุธเห็นข้าพเจ้านิ่งท่านจึงถามว่า เอ็งมีความเห็นอย่างไร ข้าพเจ้าถอนหายใจและพูดขึ้นว่า ในหลักพระพุทธศาสนาก็ว่าเราต้องตายวิญญาณก็เคลื่อนออกจากร่างไปสู่ภพใหม่ใครๆก็เชื่อกันอย่างนั้น เมื่อเรายังค้นไม่พบเราก็เชื่อตามเข้าไปก่อน หลวงตาพุธวางถ้วยน้ำชาเอามือลูบศีรษะไปมาอย่างคนใช้ความคิดเราต่างนิ่งยังไม่พูดอะไรกันเสียงจิ้งจกที่ข้างฝาร้องจอกจอกขึ้นหลวงตาพุธหันไปดูแต่ไม่ได้ว่าอะไร จะไปหาตอนตายแล้วนั้นมันไกลเกินไปหลวงตาพุธพูดขึ้น ไม่ไปหาตอนตายแล้วจะไปหาตอนไหนล่ะครับข้าพเจ้าถาม ไม่ได้มันไกลไปหลวงตาพุธยังย้ำอยู่อย่างนั้นเราต่างนิ่งกันอีก เอาอย่างนี้ หลวงตาพุธเอามือเคาะพื้นกระดาน เอาอย่างไรครับข้าพเจ้ายังสงสัยถามขึ้น ค้นหาวิญญาณดูก่อนว่ามีจริงหรือไม่ เดี๋ยวนี้เราก็ค้นเรื่องนี้อยู่แล้วมันก็ยังไม่สำเร็จนี่ ข้าพเจ้าบอกหลวงตาพุธเอามือเคาะพื้นกระดานอีกท่านเอานิ้วมือจี้ลงไปที่พื้นกระดานเหมือนจะชี้เห็นว่าต้องทำอย่างนี้ ดูวิญญาณของคนที่ยังไม่ตายว่า หลวงตาพุธพูดแล้วชี้มือมาที่ข้าพเจ้า ข้าจะดูวิญญาณเองว่าในตัวเองมีวิญญาณหรือเปล่าถ้าในตัวเองมีวิญญาณแล้วเราค่อยไปดูวิญญาณของคนตายว่าไปอยู่ที่ไหน ข้าพเจ้ามองหน้าหลวงตาพุธนิ่งอยู่เหมือนจะถามว่าจะดูอย่างไรแต่ยังไม่ทันได้ถามท่านก็กล่าวขึ้นว่า เอาอย่างนี้ ท่านพูดค้างไว้เพียงนี้จากนั้นก็เอามือยกหัวเข่าของท่านไปมาแบบคนที่กำลังดีใจที่จะได้พบความสำเร็จ จากนั้นท่านก็เอากำปั้นทุบพื้นกระดานดังปัง ข้าคิดได้แล้วคราวนี้เรื่องจบแน่ถ้าจบแล้วจะเอามาเล่าให้เองฟัง ไม่กลัวอาบัติหรือครับ ข้าพเจ้าพูดขึ้นเพราะเป็นห่วงท่าน ข้าไม่เอาเรื่องเหลวไหลมาโกหกใครต้องการเอาความจริงมาบอกกันมันไม่ถึงปาราชิกอาบัติอย่างนี้แค่ปาจิตตี ท่านพูดแล้วก็มองหน้าข้าพเจ้าเฉยอยู่ ธูปที่ท่านจุดในตอนแรกที่เราคุยกันดับไปนานแล้วเหลือแต่ขี้เถ้าร่วงหล่นอยู่ใต้กระถางธูปหลวงตาพุธมองไปที่ขี้เถ้าคล้ายจะคิดอะไรอยู่เราต่างก็นิ่งงันกันไปนานยังไม่ได้คุยอะไรกัน ใบมะม่วงแห้งๆหล่นลงถูกพื้นดินดังแปะ หลวงตาพุธหันไปดูท่านเอามือถูหัวคิ้วตัวเองแล้วพูดขึ้นว่า ให้เอ็งไปทำอย่างนี้ข้าก็จะทำถ้ามันตรงกันก็ใช่ หลวงตาพุธกล่าวพลางยกตัวไปมาเหมือนกลัวจะไม่สำเร็จ มีทางเดียวเป็นทางสุดท้ายถ้าไม่สำเร็จก็เลิก หลวงตาพุธจ้องมองหน้าข้าพเจ้าอีกคล้ายจะถามว่า ถ้าไม่สำเร็จจะเลิกไหมข้าพเจ้าเอามือเท้าพื้นเอนตัวไปข้างหลังแต่ตายังจ้องมองหลวงตาพุธอยู่ เฮ้ยข้านึกออกแล้วคงสำเร็จ หลวงตาพุธพูดพลางเลื่อนถ้วยน้ำชาออกไป ต้องยึดหลักสมถภาวนาอีกทีบำเพ็ญไปจนเข้าขั้นอุปจารสมาธิเล่นฌาน หลวงตาพุธยังมองหน้าข้าพเจ้าตาเขม็งอยู่เหมือนจะหาความจริงว่าจะทำกันอย่างไร ทำอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันแต่กลัวจะหลงทาง ข้าพเจ้ากลัวว่าจะเกิดอุปทานคิดไปเห็นไป ไม่หลงเอาอย่างนี้เอ็งกับข้าบำเพ็ญสมถภาวนากรรมฐานค้นหาวิญญาณในตัวของตนเองให้ได้ ถ้าวิญญาณของเรามีเราก็จะเห็นเพราะมันอยู่ในตัวเราเอง ข้าพเจ้าคล้อยตามความเห็นของหลวงตาพุธแล้วเราก็เริ่มดำเนินการตามที่ได้นัดแนะกันไว้ หลายเดือนต่อมาเราได้ทำกันดังนั้นจุดธูปหมดไปแล้วเป็นกำกำเงียบยังค้นหาวิญญาณในตัวไม่พบนิมิตที่เห็นก็เลือนราง มันเกิดจากอุปทานทั้งนั้นหลวงตาพุธก็รับว่านิมิตที่ปรากฏเป็นอุปทาน ไม่ใช่นิมิตที่ปรากฏจากวิญญาณเห็นทีจะไม่สำเร็จ ข้าพเจ้าคิดอยู่คนเดียวแต่ยังไม่ทันได้เล่าให้หลวงตาพุธฟัง วันนั้นข้าพเจ้าไปหาท่านที่วัดเดินลัดเลาะไปตามถนนแคบๆสองข้างทางเป็นรั้วปลูกกระถินไว้เป็นแนวยาว คู่ไปกับถนนทั้งสองฟากเมื่อเดินไปถึงหน้าโบสถ์ก็ได้ยินเสียงเรียก เฮ้ยมานี่กำลังจะให้เด็กไปตามอยู่พอดี หลวงตาพุธกวักมือเรียกให้ข้าพเจ้าเข้าไปหา ท่านพาข้าพเจ้าไปนั่งบนขอนไม้ที่ใต้ต้นมะม่วง ข้าพบแล้วเอ็งล่ะพบแล้วหรือยัง ด้วยคำพูดนี้ทำให้ข้าพเจ้าดีใจที่ความพยายามของเราประสบผลสำเร็จ ยังข้าพเจ้าตอบหลวงตาพุธทำท่าเหมือนจะเล่าให้ฟังแต่ท่านทำท่าอึกอักอยู่ หากจะเล่าให้ฟังก็ดูเหมือนท่านกลัวจะถูกปรับอาบัติเพราะมีวินัยบัญญัติไว้ว่า ภิกษุใดไม่รู้เฉพาะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม คนฟังจะเชื่อหรือไม่ก็ตามหรือในบทภาชนีคัมภีร์วิภังค์ก็ยังกล่าวไว้ว่าอวดด้วยเหตุถูกซักก็ตามไม่ถูกซักก็ตามทำเพียงเท่านี้ก็ต้องอาบัติเป็นปราชิกหาสังวาสไม่ได้ ท่านคงจะกลัววินัยบัญญัติข้อนี้ท่านจึงเฉยเสียไม่เล่าให้ฟังเพียงแต่ท่านพูดขึ้นว่า ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิผู้ใดได้บรรลุผู้นั้นย่อมรู้แจ้งเฉพาะตนอันผู้อื่นไม่พลอยมาตามรู้ตามเห็นด้วย เราต่างกันนิ่งกันอีกข้าพเจ้าคิดว่าหลวงตาพุธคงพบสัจธรรมอันเป็นความจริงแล้ว นกสาริกาสองตัวมันบินวนเวียนอยู่ใกล้ๆมันคงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรที่เราคุยกัน มันจึงได้บินโผไปก็โผมาอยู่ในบริเวณนั้นมันก็เหมือนคนที่ยังไม่บรรลุธรรมย่อมไม่รู้เรื่องเวียนว่ายตายเกิดมันก็ไม่ผิดอะไรกับข้าพเจ้าตามที่หลวงตาพุธท่านได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดได้บรรลุผู้นั้นย่อมรู้แจ้งเฉพาะตนไม่มีใครไปตามรู้ตามเห็นด้วย นกสาริกาคู่นั้นบินไปแล้วคงมีเพียงข้าพเจ้ากับหลวงตาพุธนั่งอยู่ในที่นั้นหลวงตาพุธจึงกล่าวเพียงแต่เพียงในในให้ฟังว่า พระพุทธเจ้าท่านว่าเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ไปลงนรกทางไปก็มีอยู่เท่านี้ เชื่อท่านไว้เถิดเพราะเป็นสัจธรรมที่ถูกต้อง ลมพัดยอดต้นโพแกว่งไกวไปมาเสียงระฆังเล็กๆที่แขวนอยู่ตามชายคาระเบียงโบสถ์ดังกริ้งกรังอยู่ตลอดเวลา ทำให้ข้าพเจ้ามองเห็นสัจธรรมตามที่หลวงตาพุธกล่าวทุกประการจึงได้สติและนึกขึ้นมาได้ว่า คนเราตายแล้วอยู่ที่นี่นี่เอง